หนองคายสมาร์ทเซฟตี้โซน 4.0 ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายได้ประชุมการดำเนินโครงการหนองคายสมาร์ทเซฟตี้โซน 4.0 โดยได้ออกคำสั่งจัดตั้งคณะทำงาน Big Six ประกอบไปด้วย 1. หน่วยงานท้องถิ่น 2. หน่วยงานภาครัฐ 3. ภาคธุรกิจ 4. สื่อมวลชน 5. ภาคประชาชน และ 6. หน่วยงานตำรวจ ซึ่งได้กำหนดให้มีการประชุมครั้งที่ 1 ประชุมหารือแบบบูรณาการ เพื่อให้ได้มาซึ่งขอบเขตพื้นที่ในการดำเนินโครงการ กรอบแนวคิดของการดำเนินโครงการ โดยสามารถสรุปแนวทางการดำเนินโครงการได้ดังนี้ พื้นที่การดำเนินโครงการ ตามกรอบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้วางไว้ คือ 1. Risk ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยง ยังคงมีอาชญากรรมเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สิน 2. Landmark ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย มีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น อนุสาวรีย์ปราบฮ่อ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่า วัดโพชัย ชุมชนเมืองเก่า ลานน้ำพุพญานาค ลานพญานาควัดลำดวน โรงพยาบาลหนองคาย สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย เทศบาลเมืองหนองคาย และองค์ประกอบข้อ 3 Economic เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจ ถนนประจักษ์ ถนนมีชัย และถนนริมโขง ถนนทั้ง3เส้นนี้ ถือเป็นหัวใจสำคัญในด้านเศรษฐกิจของเทศบาลเมืองหนองคาย ประกอบไปด้วยสถานประกอบการเป็นจำนวนมาก เช่น ธนาคาร 9 แห่ง ร้านทอง 10 แห่ง ปั๊มน้ำมัน 3 แห่ง ร้านสะดวกซื้อ 5 แห่ง และยังมีร้านอาหาร ร้านค้าแผงลอยเป็นจำนวนมากในถนนริมโขง โดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดท่าเสด็จ ยังรวมไปถึงร้านอาหารขนาดใหญ่ ร้านของฝากชื่อดังเมืองหนองคาย เช่น ร้านแดงแหนมเนืองอีกด้วย คณะทำงานจึงได้พิจารณากำหนดพื้นที่การดำเนินโครงการ ซึ่งประกอบไปด้วยถนนทั้ง3เส้น ได้แก่ ถนนประจักษ์ ถนนมีชัย และถนนริมโขง ครอบคลุมเนื้อที่ประมาณ 1 ตารางกิโลเมตร ซึ่งทิศเหนือติดกับแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองหลวงหาดทรายฟอง แขวงนครเวียงจันทร์ ทิศใต้ติดกับถนนหนองคายโพนพิสัย ทิศตะวันออกติดกับพระธาตุล่าหนอง ตำบลหาดคำ ทิศตะวันตกติดกับวัดชัยพร ตำบลมีชัย จากนั้นก็ได้ร่วมกันวางกรอบแนวคิดการดำเนินโครงการ ซึ่งสามารถสรุปแนวทางการดำเนินโครงการได้ดังนี้ 1. การปรับภูมิทัศน์ตามทฤษฎีการควบคุมอาชญากรรมจากสิ่งแวดล้อม ด้วยการตัดแต่งต้นไม้ใบหญ้ามิให้รก การเพิ่มแสงสว่างในยามค่ำคืน การทาสี การปรับภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดและสวยงาม เพื่อเป็นการลดโอกาสหรือช่องว่างในการก่อเหตุ ตามทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรม 2. การมุ่งเน้นนำเทคโนโลยีประสิทธิภาพสูงมาประยุกต์ใช้ อาทิ ระบบกล้อง AI CCTV ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับใบหน้า แผ่นป้ายทะเบียน และตำหนิรูปพรรณอื่นๆ ติดตั้งในบริเวณพื้นที่การดำเนินโครงการ โดยให้ครอบคลุมทุกแยกและทุกพื้นที่ที่ประชาชนคับคั่ง การใช้เครื่องอากาศยานไร้คนขับ โดรน บูรณาการทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อให้ได้มาซึ่งภาพมุมสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการตัดสินใจให้กับเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงการติดตั้งเสา SOS ที่มีความสามารถในการรับแจ้งเหตุฉุกเฉินแบบ Real Time และเห็นใบหน้าผู้แจ้ง เพื่อทำให้ประชาชนที่ประสบเหตุหรือพบเหตุการณ์สามารถกดปุ่ม SOS แจ้งเหตุให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที และการใช้งานร่วมกับแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน เช่น Police I Alert You Clubhouse Line หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสะดวกของประชาชนอีกด้วย อีกทั้งยังมีการตรวจแบบ Show of Force ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคู่กับการใช้ GPS ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ ซึ่งจะทำให้เห็นตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ โดยมีห้อง Command and Control Operation Center หรือ CCOC ติดตั้งที่สภ.เมืองหนองคาย เป็นศูนย์ควบคุมสั่งการในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมระงับเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการจัดหาอุปกรณ์สกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับการตรวจตราของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เสริมความคล่องตัวในการตรวจตราพื้นที่ที่ประชาชนคับคั่ง นอกเหนือจากพื้นผิวการจราจรบนท้องถนน ซึ่งจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนได้มากยิ่งขึ้น 3. การบูรณาการการปฏิบัติร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทุกภาคทุกส่วนร่วมมือกันในการดำเนินโครงการ โดยมีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีความปลอดภัยในร่างกาย ชีวิต และทรัพย์สิน ส่งผลให้สภาพเศรษฐกิจและสังคม มีการพัฒนาต่อเนื่อง มีความเจริญก้าวหน้าและยั่งยืน และมีความผาสุกโดยทั่วกัน ดังสโลแกนของโครงการว่า หนองคาย Smart Safety Zone 4.0 นาคา City เมืองพญานาค Safety City เมืองปลอดภัย Livable City เมืองน่าอยู่